รักแท้สายเปย์นะ ที่ มีใครหลายคนผ่านมาเห็นคลิปนี้ แล้วมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ดึงดูดให้คุณต้องหยุดดูคลิปนี้นะคะนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะได้เจอคู่แท้ที่เป็นสายเปย์นะเออแล้วเขาคนนี้ไม่ได้แค่มาเปย์คุณอย่างเดียวนะ ยังมีครอบครัวของเขาที่เห็นคุณตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึก เอ็นดูคุณ รู้สึกอยาก support คุณด้วย คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ในเครือญาติของเขาที่มองเข้ามาแล้วเขารู้สึกแบบเอ็นดูคุณเป็นพิเศษ ถูกชะตาคุณเป็นพิเศษ เหมือนมีอะไรที่มันผูกพันกันมาก่อนนะคะ เออ อันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยวันนี้นะคะ และไพ่ใบต่อไป เขาบอกว่า เว็บแรกที่เขามองมาที่คุณอ่ะ คุณเป็นคนที่มีครบเครื่องนะคะ เป็นคนที่มีหน้าตาดีบุคลิกดีโดดเด่น แล้วก็เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรเป็นคนที่มีทรัพย์สินมรดกเยอะมาก หรือพูดง่ายๆว่า คุณเป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนชอบทำกับกับข้าว นะคะ เป็นคนที่ชอบดูแล take care คนในครอบครัวเนาะ เออ แล้วก็ โอ้โห นี่เลยสายเปย์พูดไปหยกๆนะ มีโอกาสที่เขาจะนำโชคลาภในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องของการงานที่จะเข้ามาหนุนดวงชะตาของคุณนะคะ ให้มีความก้าวกระโดดนะคะ เข้ามา support คุณอะ คุณเจอเรื่องอะไรเนี่ย เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้เลยทุกอย่างเลยนะคะ เข้ามาคอย support เข้ามาอยู่เบื้องหลัง อืม ดูแล take care คุณน่ะ บอกเลยว่าไพ่เศรษฐีออกมาไม่ธรรมดานะ คนคนนี้มีพร้อมทุกอย่าง เขามีพร้อมทั้งทรัพย์สินมรดกนะคะ มีบริวารแล้วแล้วก็เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจดีนะคะ ใจดีชอบแบบช่วยเหลือคน เออแล้วก็เป็นคน ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้านายก็จะเป็นคนที่แบบใจดีมากนะคะ ชอบให้เออลูกน้องลูกน้องนะ ให้เงิน กับ บริวารอะไรแบบเนี้ยนะ คอยช่วยเหลือคนรอบๆข้างกายเขาแต่ข้อเสียของเขาคือเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะ แล้วก็ชอบทำตัวเหมือนเด็กในบางครั้งอ่า โอ้โห เข้ามา support นะคะ ด้วยความตก ผนัง ในความสวย ความมีเสน่ห์ ความมีออร่า เขาบอกว่าคุณสวยนะคะ คุณหน้าตาดีมาก แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆ มันทำให้เขาเนี่ย เอออยากเข้าหาคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอด้วยเสน่ห์ณเมตตาของคุณนะ ชาวกองนี้นะ เป็นคนที่สวยมากนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีอะนะ ได้ไพ่เออเสี่ยงสิทธิ์ออกมาเนาะ แล้วไพ่สำรับเนี้ย Hierophant อ่ะปกติมันจะต้องเป็นไพ่พระสังฆราชใช่ไหมล่ะ แต่มาในรูปแบบของเหมือนธิดาพระจันทร์นะ มาในรูปแบบของเทพธิดาพระจันทร์น่ะนะมีมีความแบบอำนาจ มีความแบบเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ แล้วก็ในตัวคุณน่ะมีเสน่ห์แพรวๆแล้วก็น่าเกรงขาม โดยที่คุณไม่ต้องออกคำสั่งนะแต่แต่เปลี่ยนไปด้วยอำนาจบารมี แล้วเปลี่ยนไปด้วยความมีเสน่ห์น้ำเมตตาที่มันดึงดูดผู้คนมากๆ เออ นั่นแหละ เป็นรักอันศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เออ เป็น เป็นเทพธิดาแห่งพระจันทร์น่ะ ไม่ธรรมดา เทพธิดาพระจันทร์นี่เขาจะมีความแบบสวย มีความแบบมีออร่าตัวเอง แล้วก็มักจะโดดเด่นนะ ด้วยความเป็นพระจันทร์นะคะระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า ดวงดาวก็ยังไม่โดดเด่นเท่ากับพระจันทร์นึกออกไหม มันเลยทำให้ผู้คนเนี่ยเขามองเข้ามาเขาค่อนข้างจะดึงดูด อยากเข้าหา อยากทำความรู้จักกับคุณ อยากรู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน แล้วคุณอ่ะเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของสายงานที่คุณทำด้วยนะ เออ เป็นคนที่เก่งในในเรื่องของการทำงาน การทำงานของคุณ คุณมักจะเป็นอันดับหนึ่งน่ะในสายงานของคุณน่ะ เออ ตรงนี้แหละมันเป็นเสน่ห์แพรวๆที่ไม่เหมือนใคร เออ มันเลยทำให้เขาอยากเข้าหา อยากทุ่มเท อยากเปย์หมดหน้าตัก เพื่อให้ได้ใจของคุณน่ะ เพื่อให้ได้คุณมาครอบครอง แต่คุณน่ะมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ มีพร้อมในที่นี้ไม่จำเป็นต้องรวยเป็นเศรษฐีแต่หมายความว่าคุณมีงานนะคะ เรียนจบมีงานที่รัก มีอะไรที่ทำของตัวเองแล้วเป็นชิ้นเป็นอันนะ เออ นั่นแหละ แล้วเขาเนี่ยเห็นไหม ตั้งใจที่จะเข้ามารัก ตั้งใจที่เข้ามาเปย์ตั้งใจที่เข้ามาแบบว่าทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากๆ ไม่ได้เข้ามาเล่นๆ อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยสำหรับทุกคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิป random คลิปนี้ แล้วก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะ และแม่หมอมีการจัดพิธีกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนในเดือนหน้าที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นใครอยากขอพรออนไลน์ อยากเปิดดวงการเงินการงานความรักนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับพิธีกรรมบูชาไฟนะคะ เป็นพิธีกรรมที่จะมีพราหมณ์เป็นตัวแทนจากประเทศอินเดีย เพื่อมาเป็นตัวแทนในการก่อกองไฟนะคะ ซึ่งแม่หมอได้มีความตั้งจิตตั้งใจ หนึ่งปีจัดหนึ่งครั้งด้วยการนำพราหมณ์จากประเทศอินเดีย เป็นคนอินเดียแท้ๆเลย มาทำพิธีกรรมบูชาไฟให้ถึงสำนักของแม่หมอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที เพราะฉะนั้นใครสนใจใครอยู่ภาคใต้มาร่วมพิธีกรรมกับแม่หมอได้เลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนใครมาไม่ได้ฝากรายชื่อขอพรออนไลน์ได้เลยค่ะ ขอพรออนไลน์ได้เลย ฝากรายชื่อวันเดือนปีเกิด ส่งมาให้แม่หมอจองกันได้เลย ค่าครูถูกมาก ค่าครูคนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า เดี๋ยวแม่หมอมาอธิบายนะว่าพิธีกรรมบูชาไฟมันคืออะไร พิธีกรรมบูชาไฟนะคะ ในศาสตร์ของฮินดูเนาะ คนอินเดียเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าใครได้ทำพิธีกรรม แล้วมีพราหมณ์เป็นตัวแทนในการทำพิธีกรรมครั้งนี้ให้ก็คือพราหมณ์จะทำการสวดพระคัมภีร์ที่มีความเก่าแก่ที่จะต้องได้ร่ำเรียนจะต้องบวชเป็น เอ่อพราหมณ์ก่อนถึงจะได้เรียนบทเรียนอันนี้สำเร็จหลังจากนั้นพราหมณ์ที่มีการเรียนสำเร็จวิชานี้แล้วก็จะสามารถนำวิชาตรงนั้นมาประกอบพิธีกรรมได้เออมีครูบาอาจารย์คอยนำทางนึกออกไหม แล้วพราหมณ์ก็ได้มาทำพิธีกรรมที่สำนักแม่หมอโดยการก่อกองไฟขึ้นมาแล้วนำทุกคนที่อยู่ในบริเวณพิธีกรรมได้เอ่อนำเครื่องสักการะบูชาต่างๆเช่นข้าวสารเนยนมนะคะโยนลงไปในกองไฟและระหว่างที่ทุกคนโยนข้าวสารนำเครื่องสักการะบูชา เพื่อบูชาเทพ พราหมณ์ก็จะสวดพระคัมภีร์ต่อไปจนครบสามชั่วโมงระหว่างนั้นคนที่อยู่ในพิธีกรรมที่ได้ฟังบทสวดพระคัมภีร์ ก็จะมีความเชื่อว่าจะทำให้สถานที่แห่งนั้นเป็นจิตทิพย์ที่บริสุทธิ์ขึ้นมา แล้วใครที่ได้ฟังบทสวดก็จะมีความแบบ มงคลความเป็นสิริมงคลขึ้นมาอยากขอพรอยากขอเรื่องราวอะไรต่างๆขอได้ขอแล้วจะเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นยังสามารถช่วยล้างคุณไสยมนต์ดำให้มันมอดไหม้ลงไปในกองไฟล้างเสียมงคลนะคะ ออกไปจากชีวิตแล้วยังเป็นการเปิดดวงการเงินการงานความรักเพราะว่าพราหมณ์ได้อัญเชิญเทพทุกองค์ลงมาเป็นสักขีพยาน เทพแต่ละองค์ก็จะมีความหมายเหมือนกันอย่างพระแม่สมีก็จะประทานพรความรักความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยพระศิวะจะช่วยความสำเร็จประทานความสำเร็จประทานในเรื่องของโชคลาภการมีชื่อเสียงพระพิฆเนศจะอวยพรในเรื่องของการมีกินมีใช้ที่ไม่มีทางสิ้นสุดเออมีความร่ำรวยเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นยังมีหลายเทพเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถฝากรายชื่อขอพรออนไลน์กับแม่หมอมาได้เลยทางไลน์ส่วนตัวแล้วใครต้องการที่จะบูชากำไลพระแม่ลักษมีที่แม่หมอจะเอาเข้าปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้จัดส่งวันที่ สามสิบ เพราะว่าของทุกอย่างแม่หมอต้องเอาทำพิธีกรรมปลุกเสกให้เสร็จก่อนถึงจะ ขายได้นึกออกไหมแล้วพอเราอยู่ในสายมูนะคะทุกอย่างจะต้องผ่านการปลุกเสกเท่านั้นถ้าไม่ปลุกเสกแม่หมอจะไม่จัดส่งให้นะคะ ใครสนใจกำไลพระแม่สมีนะคะช่วยเรื่องอะไรบ้างช่วยเรื่องเสน่ห์นะเมตตาเป็นที่รักและก็เอ็นดูต่อผู้หลักผู้ใหญ่ มีเสน่ห์นะเมตตา ประทานพรความรักนะคะแล้วก็นำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ชิ้นละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะมีจำนวนจำกัดตอนนี้เพื่อนๆบูชากันมาเยอะมากคนละสองชิ้นสามชิ้นโอ้โหเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วใครสนใจก็สามารถจองผ่านไลน์เหมือนเดิมเลยมาหาแม่หมอได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ